กี่ตะกอนะพี่แสงไทย
สาม
สามตะกอ
จ้ะ
ขายเท่าไหร่นะผืน
2,300
กี่เม็ด2,300เนี่ย
2 เมตร 10 เซน
2 เมตร 10 เซนเนาะ
จ้ะ
อ๋อ2,300นี่ลายเลยครับผมทำลายอะไร
ลาย แหวนเพชร
แหวนเพชรเนาะ
จ้ะ
อ๋อถ้าใครมีสนใจก็มาติดต่อพี่แสงไทยเนาะ
<laughs> จ้ะ
<laughs> ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่นะ2,000เท่าไหร่นะ
2,300
โอเคมีแฟนคลับผมเยอะเดี๋ยวเข้ามาเอา
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวว่างไม่ได้ทำหรอก
เออ
ข้าวก็ขาย
ข้าวหมดแล้วเนาะ
ข้าวขาดทุนปีนี้ซื้อ12ขาย9 บาทอ่ะลุงเอ้ย
โอ้
คนไม่ขายนะ ลงเอาข้าวเปลือกอะข้าวสารแพง
จ้ะ เออ
อันนี้ข้าวหอมมะลิแย่บอกโอ้
เออมีแต่อย่างนั้นแหละ
แย่แย่แย่ นี่มีแต่ผ้าไหมอ่ะขายดีจริงๆผ้าไหมนี่ขายดีมากเลยช่วงนี้
<laughs>
<laughs>
ทำไม่ทันคนซื้อเนาะ
เห็นคุณเขามาหาบ่อย
เออนั่นแหละเพราะข้าราชการเขามาใส่ผ้าไหมกัน
จ้ะ
นั่นน่ะเผื่อเขาก็อยากได้ราคาชาวบ้าน ใช่ไหม
จ้ะ
ไปซื้อตามร้านแพงนะ
มันไม่ ครับไปซื้อต่อแพง
แพงเหรออยากได้ถูกก็มานี่เนาะ
อยาก ครับอย่างเงี้ย
จ้ะ
ส่งไปรษณีย์ได้
ครับ
หรือมาดูเอาก็ได้
มาดูเอาเลย
<laughs> ลายอะไรนะลายเขาเรียกลายนะ
ถ้าเขารับไปมีแต่2,500 2,600
ลายแหวนเพชร
ว่าลายแหวนเพชรเนาะ
จ้ะ
อ๋ออีกกี่วันเสร็จเนี่ย
อืมพื้นหนึ่ง 5-6 วันน่ะ
จองได้ไหมมีคนจองได้ไหม มีคนมาจองเอาได้ไหม
นี่จองแล้วนี่อันเนี้ย
อ๋อตอนนี้จองแล้วรอรอบหน้าเนาะ <laughs> รอรอบหน้าจะสั่งรอบหน้า
จ้า จ้า
ทำมีแต่ของออเดอร์ทั้งหมด
จ้า
อ๋อ
มีแต่คนสั่ง
แต่ถ้าอยากซื้อว่าอยากได้
มีแต่คนสั่งใช่ไหม
จ้ะ
อย่างนี้เอาไปก่อนอย่างนี้
สมมติว่า
อ๋
ได้นี่
อยากได้ก็
อ
ผืนสองผืนอย่างนี้ได้
ครับผม โอ้ยทอผ้าสบายแล้ว
<laughs>
<laughs> อาชีพอื่นเจ๊งกันหมดแล้ว <laughs> ขายดีขายดี
ขายดีนะคะถ้าทำเร็วน่ะ
ครับ